เป้าหมายต้องคงไว้ แม้ใจจะอ่อนล้า พักไว้ในอุรา แล้วก้าวหน้าเดินต่อไป เป้าหมายต้องเป็นหลัก อุปสรรคอย่าใส่ใจ กายคันให้ใสใส สู้สุดใจพระธุดงค์ คงคู่ไว้ในโลกาสถาเน สาธุกา สาธุ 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 พระธุดงค์ทรงศาสตร์ประกาศธรรม สร้างบันไดสู่สวรรค์ตะวันเผยผ่าน ก้าวย่ำถูกพระหารกล้าพุทธสาวก หางทางนกยาวไกลในสงสาร ศรัทธาชนดังโปรยดาวรวยทาบทางสว่าง สร้างตำนานบุญนิราศสาธุเลย ดาวรวย พระก็เดินโยมก็โปรยธุดงค์ธรรม ชายสุ
น้องขยับดูหน่อย
ดอกดาวรวยจากมือของสาธุชน จะได้ชื่อว่า เป็นดอกดาวรวยที่จะได้รับหาวอันเป็นมงคล ของพระธุดงค์ธรรมชัย ในถิ่นนี้เรียกว่า ถิ่นสุ
แดดเปรี้ยงๆอะไรครับ
ในการ
ธาตุขาวอันสว่างไสว ให้คำว่า
สาธุ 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 ตอนนี้นิมนต์กลุ่ม9กลุ่ม10กลุ่ม9กลุ่ม10กลุ่ม11กลุ่ม11เลข1 2ตัว เป็นหนึ่งแห่งชัยชนะ เป็นผู้ชนะ เดินไปสู่เส้นทาง ย่างก้าวย่างแก้วสู่ชัยชนะและนี่คือความรู้สึกของพระธุดงค์ ท่านบอกว่านับตั้งแต่ก้าวแรกที่ท่านได้มาเดินธุดงค์ ก่อนเดินท่านก็ได้สัมผัสถึงชีวิตที่เป็นสมณะที่แท้จริง ท่านใช้เวลาทุกอนุวินาทีเพื่อฝึกฝนตนเองให้เป็นพระแท้ ทั้งภายในและภายนอกเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ผู้ มีบุญทั้งหลาย ได้มาแสวงบุญ ยิ่งเดินท่านบอกว่ายิ่งมีพลัง พลังใจที่ผุดผ่านมาจากศูนย์กลางกาย ทุกครั้งที่ปล่อยใจ แช่อิ่มไปกับศูนย์กลางกายของพลังที่กลางกาย ยิ่งทำให้ท่านกายเบาใจเบาเดินไปด้วยจิตที่มีปิติสุขใจหล่อเลี้ยงใจอยู่ในทุกย่างก้าว ขอนิมนต์ กลุ่มที่12 13 14เดินอย่างต่อเนื่องนิมนต์ให้ความร่ำรวยอย่าได้สะดุดเพราะว่าคุณโยมรออยู่ พระธุดงค์ย่างก้าวอย่างประดุจย่างแก้วอย่างสง่างาม ความต่อเนื่อง ความเพลิดเพลินหรือสม่ำเสมอในบุญที่โยมได้เสียงสาธุการ ทุกครั้งที่ผ่านหนึ่งองค์ก็สาธุการหนึ่งครั้งหนึ่งรูปก็หนึ่งครั้งเสียงสาธุการของโยมนั้นคือน้ำทิพย์ชโลมใจที่จะทำให้เราพระธุดงค์นั้นท่านมีกำลังใจมีพลังใจ ในการจาริกไปแต่ละก้าวแต่ละก้าวเป็นย่างก้าวแห่งความหยุดนิ่งใจท่านยิ้มแย้มแจ่มใส ใจท่านเบิกบาน ย่างก้าวท่านช่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ท่านดำรงตนอยู่แบบต้นไม้ใหญ่กินน้ำน้อยอยู่ด้วยชีวิตที่สันโดษรักความสงบความสันโดษ ขอนิมนต์กลุ่ม 13 14 15 ให้ทยอยตามเป็นลำดับลำดับให้สม่ำเสมอให้ต่อเนื่องและก็ให้มีสติทุกย่างก้าว เพราะว่าถ้ามีสติแล้วโยมจะได้มีสตังค์สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดปัญญาหายฉะนั้นเส้นทางของพระธุดงค์ก็บรรดุว่าพุทธบริษัทสี่ได้มารวมกันทำความดีเป็นสามัคคีธรรมเป็น ธรรมที่ทำให้ประดุจว่าดวง อาทิตย์นั้นมีดวงเดียวดวงตะวันนั้นมีดวงเดียวพุทธบริษัทสี่ก็เป็นหนึ่งเดียวกันเช่นกัน และวันนี้เป็นภาพที่งดงามเป็นทัศนานุตริยะที่หาดูได้ยากที่กว่าจะหาพระมาเดินธุดงค์ได้ 1,128 รูปไม่ใช่เรื่องธรรมดา ฉะนั้นโยมให้เบิกบานใจโยมก็ปล่อยใจสู่ ภายในแล้วก็ใช้เสียงสาธุการให้ดังกระหึ่มไป นิมนต์กลุ่ม 16 17 และ 18 ให้มีความพร้อมอย่างเต็มที่ เส้นทางนี้แหละเป็นเส้นทางแห่งแสงสว่างเส้นทางแห่งความสว่างไสว เส้นทางสีทอง โยมได้โปรยดอกดาวเรืองประดุจว่าให้พระท่านได้เหยียบย่ำไปนั้นปรากฏว่าได้ยกฐานะแห่งพระสงฆ์ให้ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยและนี่คือการสร้างความเคารพต่อพระรัตนตรัยคุณโยมจะได้อานิสงส์แห่ง ไปที่ไหนจะรับการต้อนรับอย่างดีและนี่คือกองพันเนื้อนาบุญ
การเดินธุดงค์ธรรมชัย สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ของกองพันเนื้อนาบุญพระธุดงค์ 1,128 รูป ที่เกิดขึ้นมาได้อย่างมหัศจรรย์นี้ ก็จะทำให้การฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ผ้ากาสาวพัดอันเรืองรองเป็นแสงทอง ที่จะกระทบตา จะทำให้ใจเหล่าผู้คน จะทำให้ศาสนิกชนที่นับถือพระพุทธศาสนาที่ส่วนใหญ่นับถือแค่เพียงอยู่ในทะเบียนบ้านเท่านั้น กลายมาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มแข็ง เห็นคุณค่าแห่งพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลายของชาวโลกและจักรวาล ที่พึ่งอื่นยิ่งกว่าพระรัตนตรัยนั้นไม่มี ให้ชาวโลกได้รู้จักที่พึ่งอันสูงสุดของชีวิตเพื่อให้พ้นภัยในวัฏสงสาร ให้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท หันมาศึกษาพุทธศาสตร์ให้เป็นปราชญ์ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้มีความรู้คู่คุณธรรม ให้มีแสงตะวันส่องสว่างแก่ชีวิต เพื่อไม่ประพฤติ ผิดให้เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะการ จะดำรงตำแหน่งทางโลกใดๆหรือมีทรัพย์สินเงินทองมีอาหารรสชาติอันอร่อย ก็ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง การที่จะได้ศึกษาความจริงของชีวิตในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าใจหลัก คำสอนการดำรงชีวิต ศึกษาความจริงของชีวิตนั้นก็เพื่อมุ่ง ไปที่การปิดอบายมีหนทางสวรรค์และมีความสุขในปัจจุบันและมีหนทางแห่งพระนิพพานสืบต่อไป
ตอนนี้กลุ่ม 14 เดินต่อแล้ว กลุ่ม 10 5 16 17 การเวลาพิสูจน์คน การเดินธุดงค์ครั้งนี้ก็เป็นการพิสูจน์ตัวตน ว่าได้ปฏิบัติฝึกฝนอบตนมาเป็นอย่างไร มีตบะในการแผดเผากิเลสในใจ ฝึกฝนคุณธรรมในตัวเพิ่มขึ้นเพียงไร ตั้งใจฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวโลก
แม้แสงสว่างของดวงอาทิตย์จะเจิดจ้าแผดเผากายของญาติโยมทั้งหลาย แต่แสงตะวันของดวงอาทิตย์นี้ ก็จะสว่างสู้ ชีวิตของญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญกับกองพันเนื้อนาบุญไม่ได้ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่กำลังถูกแดดแผดเผา แต่ให้มีดวงจิตนั้นปลื้มและเปล่งเสียงสาธุการดังๆเพราะว่ากายที่ถูกแสงแดดแผดเผานั้นมันเป็นเวลาอันน้อยนิด แต่ บุญกุศลที่คุณโยมทุกท่านได้อุทิศนั้นมันมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่จะบังเกิดความสุขแก่ญาติโยมทั้งโลกนี้และโลกหน้าสืบต่อไปเพราะฉะนั้นให้ปลื้มแล้วเปล่งเสียงสาธุการคำด้วยคำว่าสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ ให้ดังๆกระทั่งองค์สุดท้ายเลยนะ
ประทับใจเหลือเกิน ประทับใจหัวใจของนักสร้างบารมีทุกท่าน หัวใจของท่านทำด้วยอะไรกันนี่ ทำไมช่างแกร่งและใสขนาดนี้ ทุกท่านต้อง สวมหัวใจเพชรหรือไม่ก็เป็นหัวใจทองคำแน่นอนเพราะว่าทุกส่วนงานทุ่มเทเต็มที่
รถถ่ายทอดครับ ไปเลยเลยไป